เบี้ยผู้สูงอายุล่าสุดเดือนกันยายนสองห้าหกแปด สี่กลุ่มคนนี้ไม่ได้เงินถูกยกเลิกสิทธิ์ดูเลยเป็นคุณไหม สี่กลุ่มคนนี้ครับไม่ได้เงินและถูกยกเลิกสิทธิ์ในเดือนกันยายนสองห้าหกแปดนี้ครับดังนั้นหากว่าคุณอยู่ในสี่กลุ่มคนนี้คุณจะไม่ได้เงินครับและโดนยกเลิกสิทธิ์ดังนั้นมาดูกันครับว่าสี่กลุ่มคนนี้มีใครบ้างจะเป็นกลุ่มคนที่คุณรู้จักหรือเปล่าหรือจะเป็นตัวคุณไหมชัดเจนทั้งหมดในคลิปนี้นะครับบอกเลยตรงนี้สำคัญมากๆเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดือนกันยายนของคุณจะโดนยกเลิกเงินเบี้ยผู้สูงอายุนะครับซึ่งเสียดายมากถ้าหากว่าคุณโดนยกเลิกเพราะเพียงแค่อยู่ในสี่กลุ่มนี้ครับกลุ่มที่หนึ่งครับที่โดนยกเลิกคือผู้ที่รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยไม่มีชีวิตอยู่นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะมีชีวิตอยู่อย่างยาวนานนะแต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อมีการเสียชีวิตไปแล้วก็จะมีการยกเลิกสิทธิ์เบี้ยผู้สูงอายุอัตโนมัตินะครับเว้นเสียแต่ว่าเสียชีวิตในระหว่างก่อนถึงวันที่จะได้เงินนะครับในกรณีเช่นของทางกันยายนเนี่ยก็ได้เงินวันที่สิบกันยาใช่ไหมก็เสียชีวิตระหว่างหนึ่งถึงเก้ากันยาเนี่ยก็จะสามารถที่จะได้เงินในครั้งสุดท้ายนะครับในรอบของตรงนี้นะซึ่งเมื่อคุณอยู่ในตามเงื่อนไขตรงนี้ครับก็จะได้เป็นครั้งสุดท้ายถ้าหากเสียชีวิตในระหว่างสมมติว่าอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีอย่างเงี้ยก็จะได้ หนึ่งพัน บาทนะครับอย่างแน่นอนครับในเดือนกันยายนแต่หากว่ามีการเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้นานแล้วอาจจะเดือนเดือนก่อนสองเดือนก่อนสามเดือนก่อนสี่เดือนห้าเดือนหรือครึ่งปีหรือจะเป็นปีที่แล้วอะไรแบบนี้ถ้าเป็นการเสียชีวิตอย่างนั้นครับคือคือการเสียชีวิตที่นานมาแล้วนะครับหากเป็นการเสียชีวิตที่นานมาแล้วแบบนี้นะครับก็แสดงว่าก็จะถือว่าไม่ได้แล้วนะครับก็แสดงว่าเป็นผู้ที่เสียชีวิตนะครับไม่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะครับก็จะทำให้สิทธิ์ของเบี้ยผู้สูงอายุก็จะถูกยกเลิกไปตามด้วยนะครับนี่ก็คือกลุ่มแรกครับที่โดนยกเลิกนะครับกลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะโดนยกเลิกแต่ว่าโดนยกเลิกเพราะว่าก็ไม่มีใครรู้ได้นะครับว่าจะเราจะจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่แต่พอจากโลกนี้ไปแล้วนะครับสิทธิ์ของคนที่จากไปก็ส่งต่อให้กับสิทธิ์คนใหม่ที่เพิ่งผ่านเกณฑ์ครับอายุหกสิบปีขึ้นนั่นเองนะครับโอเคอันนี้ก็คือกลุ่มนี้ครับที่โดนยกเลิกสิทธิ์กลุ่มแรกเลยครับต่อไปครับเราไปกันต่อเนื่องเลยครับในกลุ่มที่สองที่จะโดนยกเลิกสิทธิ์นะครับผมก็คือกลุ่มที่มีการขอสละสิทธิ์รับเบี้ยผู้สูงอายุนะครับหรือว่าทำการแจ้งยกเลิกเบี้ยผู้สูงอายุกลุ่มคนตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มคนที่มีการแจ้งว่าจะสละสิทธิ์รับเบี้ยผู้สูงอายุซึ่งเมื่อเมื่อคุณทำการแจ้งครับว่าต้องการจะสละสิทธิ์เบี้ยผู้สูงอายุ รัฐครับก็จะยกเลิกสิทธิ์ของคุณไป ตรงนี้ทุกท่านบางคนเนี่ย นะครับต้องคุยกับครอบครัวของคุณให้ดีๆนะครับ บางทีเนี่ยตัวคุณอาจจะไม่อยากสละสิทธิ์ แต่ว่าครอบครัวคุณเนี่ยเขาไปแจ้งเรื่องสละสิทธิ์นะครับ ตรงนี้ต้อง คุยกันให้ชัดเจน เพราะว่าถ้าหากว่าไม่คุยกันให้ชัดเจนเนี่ยจะเกิดปัญหาได้นะครับ นั้นต้องระวังในส่วนตรงนี้อย่างมากเลย เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาด นะในส่วนของตรงนี้นะเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าพลาด การสื่อสารอะไรกันในครอบครัวมีการสื่อสารที่ผิดพลาด ก็อาจจะทำให้เสีย ตรงนี้ไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็อย่า พลาดเรื่องง่ายๆแบบนี้นะครับโอเคก็ถ้าเกิดว่ามีการขอสละสิทธิ์และก็แจ้งยกเลิก ในส่วนของตรงนี้แล้วเนี่ย ก็จะทำให้ เบี้ยผู้สูงอายุก็จะยกเลิกไปนะครับแต่การที่แจ้งยกเลิกหรือขอสละสิทธิ์เบี้ยผู้สูงอายุคุณจะได้ประโยชน์ครับเพราะว่ากรณีที่ผู้สูงอายุแจ้งทำเรื่องขอรับเบี้ยผู้สูงอายุจากสำนักงานเขตและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเรียบร้อยแล้วหากประสงค์จะยกเลิกรับเบี้ยผู้สูงอายุ สามารถแจ้งยกเลิกได้ที่สำนักงานเขตหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆครับหรือหากผู้สูงอายุต้องการจะบริจาคเบี้ยผู้สูงอายุซึ่งมีคนทำแล้วก็มีคนพิมพ์มาสอบถามผมหลายท่านเหมือนกันนะครับว่าต้องการจะบริจาคเบี้ยผู้สูงอายุเข้ากองทุนผู้สูงอายุสามารถติดต่อขอบริจาคเบี้ยผู้สูงอายุ โดยนำบัตรประชาชนมาที่หน่วยงานที่ท่านลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุไว้ ได้แก่สำนักงานเทศบาลที่ทำการอบต.สำนักงานเขตซึ่งผู้บริจาคจะได้รับตรงนี้ครับ เหรียญเชิดชูเกียรติและหักลดหย่อนภาษีหนึ่งเท่าตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด ซึ่งการหักลดหย่อนภาษีเนี่ยผมว่าเป็นช่องทางที่ดีนะครับบางคนเนี่ยอาจจะมีการชำระ ค่าภาษีใช่ไหมถ้าหากว่าคุณได้ลดหย่อนสักนิดหน่อยนะครับก็ ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่คุณจะเอามา ลดนะครับภาษีตรงนี้ก็เปรียบเสมือนว่าคุณได้มีอะไรที่ได้เพิ่มขึ้นมา จากการกระทำที่คุณเนี่ย สละสิทธิ์และยกเลิกนะบริจาคเบี้ยผู้สูงอายุให้คนท่านอื่นนะครับนี่คือข้อที่สองครับขอสละสิทธิ์และเบี้ยผู้สูงอายุหรือแจ้งยกเลิกเบี้ยผู้สูงอายุครับ ข้อที่สามครับ ที่จะเดินยกเลิกนะครับกลุ่มที่สามคือกลุ่มที่ เป็นกลุ่มบัญชีธนาคารที่ไว้รับเงินผู้สูงอายุเนี่ยมีการปิดใช้งานไปกลุ่มที่ปิดใช้งานบัญชีที่คุณไปยื่นเรื่องเพื่อเอาบัญชีเนี่ยรับเงิน แต่คุณด้านไปปิดบัญชีนั้นหรือว่าบัญชีคุณเนี่ยอาจจะไม่ตั้งใจปิดครับแต่โดนอายัดเนื่องด้วยอาจจะมีมิจฉาชีพโทรมาแล้วต้องทำการอายัดบัญชี หรือไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ครับบัญชีคุณเนี่ยมันใช้งานไม่ได้มันโอนเงินเข้าไม่ได้ ถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นครับ ถ้าเกิดแก้ไขได้ให้คุณรีบไปแก้ไขที่ธนาคารด่วนครับบอกว่า คือบอกเจ้าหน้าที่ธนาคารว่าบัญชีคุณเนี่ยมีการโดนอายัดครับต้องการจะเปิดบัญชีกลับมาเป็นปกตินะครับเท่านั้นเองถ้าทำได้ก็จบ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับลองโอนเงินเข้าไปดูถ้าโอนได้ก็จบบัญชีเปิดใช้งานแล้วแต่ถ้าว่าทำไม่ได้บัญชีถูกปิดไปแล้วครับตรงนี้คุณต้องไปเปิดบัญชีใหม่แล้วเอาบัญชีใหม่เนี่ยไปยื่นกับทางภาครัฐครับที่ที่คุณไปลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุไปยื่นว่าคุณเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นรับเงินผ่านบัญชีธนาคารใหม่อันนี้นะ แล้วเมื่อบัญชีธนาคารใหม่ของคุณนะครับได้ทำการยื่นเรื่องไปเสร็จแล้วนะครับเงินจะทำการโอนเข้าสู่บัญชีธนาคารใหม่ทันที ดังนั้นครับกลุ่มนี้ เป็นกลุ่มที่โดนยกเลิกเพราะว่าถ้าว่าคุณเงินมันไม่เข้ามันก็เหมือนโดนยกเลิกนะครับดังนั้นเนี่ยสำคัญมากๆครับสำหรับ กลุ่มที่สามครับบัญชีธนาคารไว้รับเงินท่านนั้นมีการปิดใช้งานไปต้องเปิดใช้งานกลับเป็นปกตินะครับ นั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีการเผลอใช้งานเผลอปิดใช้งานหรือถูกปิดใช้งานไปต้องรีบทำการแก้ไขด่วน จะได้ไม่โดนยกเลิกในกรณีตรงข้อสามตรงนี้ครับ อ่าอันนี้ไปแล้วสามข้อนะข้อที่สี่ครับ การที่คุณลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุก่อนก็คือลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุตั้งแต่คุณอายุยังไม่ถึงหกสิบปีนะครับอาจจะลงทะเบียนตั้งแต่อายุห้าสิบเก้าหรืออายุต่ำกว่าหกสิบปีทำให้คุณเนี่ยเหมือนจะโดนยกเลิก แต่จริงๆแล้วมันยังไม่ถึงเวลานะครับเพราะว่าการจะถึงเวลางับเงินของคุณเนี่ยคือเมื่อคุณอายุหกสิบปีเท่านั้นถ้าหากคุณลงทะเบียนตั้งแต่ห้าสิบเก้า ในระหว่างที่คุณอายุห้าสิบเก้าเนี่ยคุณจะยังไม่ได้เงินเบี้ยผู้สูงอายุตรงนี้คุณต้องเข้าใจนะมันก็เปรียบเสมือนคุณโดนยกเลิกก่อน แต่เมื่อคุณถึงอายุหกสิบ คุณจะได้ใช้ สิทธิ์ก็คือเงินจะเข้าในตอนที่อายุหกสิบปี นะครับหกสิบปีปุ๊บก็ได้เงินเลยนะครับ ดังนั้นครับ ตรงนี้ต้องเข้าใจคุณต้องเข้าใจด้วยว่าหากคุณลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วทำไม เงินยังไม่เข้าทันทีนะครับลงทะเบียนได้ครับแต่เงินจะเข้าเมื่อคุณอายุหกสิบปีเท่านั้นนะครับมันนี้ก็คือสี่กลุ่มคน ที่จะโดน ยกเลิกสิทธิ์ของเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนกันยายนนี้ครับ ก็ ส่วนสำคัญคืออยู่ตรงนี้แล้วก็ถ้าหากคุณต้องการที่จะรับเงิน เบี้ยผู้สูงอายุนะครับในวันที่สิบกันยายนเนี่ยผมมีวิธีการนะครับแล้วก็มีกลุ่มคนที่ได้นะก็ดูได้หลังนี้ผมจะใส่รายละเอียดเอาไว้ให้ ถ้าคุณต้องการจะลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุนะครับก็พิมพ์มาบอกกันได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ